สวัสดีค่ะ วันนี้ฝรั่งนี่นะคะ เป็นฝรั่งแตงโมนะคะ วันนี้ มาดูกันวันนี้
แตงโมจีน
เอ่อ แตงโมจีนเหรอ
เออ
อ่า อันนี้เป็นแตงโมจีนค่ะ ลูกแก่จัดแล้วนะ ดู อันนี้คือแก่จัดแล้ว เด็ดมาได้สองลูก ลูกใหญ่พอสมควรเลย สีสวยเนาะ อันเนี้ย สี สีสวยอยู่ใช้ได้ อีก อีกลูกหนึ่งก็ลูกประมาณพอกัน แต่อันเนี้ยแก่จัด ลูกนี้แก่จัด ก็เลยจะมาให้ดูลูกนี้นะคะ อืม ผ่าดูกัน นี่ อืม สีแดงใช้ได้เลย เดี๋ยวคุณมาลองกินดิ ถือลูกหนึ่ง ถือชิ้นหนึ่งก่อน เดี๋ยวผ่าอีกหน่อยหนึ่ง ผ่าให้เห็นชัดๆ เห็นไส้ชัดๆก่อนนี่นะคะเม็ด นี่ค่ะเม็ด สวยอยู่นะ อืม สวยอยู่ สีสวยอยู่ ดูนี่ค่ะ ชัดไหม อันนี้เห็นชัดไหม น่าจะชัดอยู่เลยเนาะ สีสวยอยู่ สีสวยอยู่ อืม สีสวยอยู่ มือบังแสงไป มือบังแสง
ไม่ ไฟเห็นสีแดง ต้องเอานี้ออกมันจะเห็นสี
ฮะ
ต้องปิดไฟมันจะเห็นสี
เอาเหรอ
เออ
อืม เอาไป อืม อืม เป็นแตงโมจีนนะคะ พันธุ์นี้มาได้มาจากสวนเจ้าเงาะนะ อืม อืม เนื้อใช้ได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยนะ มันก็ยังไม่เยอะ ไม่เยอะเท่ากับแตงโมปกตินะ ลองสังเกตที่เนื้อ ลองสังเกตที่เนื้อค่ะ น่ะ ดูเนื้อเขา ได้ความฟูพอสมควรเลย อร่อย อืม อร่อย รสชาติดีนะ
ฝัน
ฮะ
ฝานให้ใหม่อะ
รสชาติดีเนาะ
ได้อยู่
อืม อร่อยเลย ใช้ได้เลยอะ ใครสนใจก็
เนี่ยจะกินหัวมัน
ลองถามที่
อะไร
สวนเจ้าเงาะดูนะคะ พี่เขาก็น่าจะมี แล้วได้ลูกใหญ่ด้วย นี่ขนาด ลูกแรกของต้นนะ ไว้ สองผลสามผลนะคะ แล้วได้ลูกใหญ่พอสมควรเลย ถือว่าโอเคเลยอะ รสชาติก็ใช้ได้ อร่อยเลยค่ะตัวนี้ แนะนำเหมือนกัน แตงโมจีนนะคะ ไม่ใช่แตงโมไทย แตงโมจีนค่ะ อันนี้เดี๋ยวได้มายังไง เดี๋ยวจะสอบถามพี่เขาให้อีกทีนะคะ แต่ต่อตัวนี้ยังไม่ได้ทำกิ่งนะคะ เดี๋ยวถ้ารสชาตินี้ก็ เดี๋ยวจะทำกิ่งเพิ่มแล้วล่ะค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อร่อย อร่อย อร่อย